สวัสดีครับ ใครที่ต้องการเติมเงินเกมออนไลน์ราคาถูกแนะนำร้านนี้เลย Elasticshop มีให้บริการเติมเงิน Tower of Fantasy Diablo Immortal Ni no Kuni Cross Worlds เอ สาม ยูกัง Global เอ็ม ไอ อาร์ โฟร์ และเกมอื่นๆอีกมากมายทั่วโลกติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างตามรูปภาพนี้เลยครับสวัสดีครับ อยู่กับผมที่ช่องรับจ้างเล่นเกมออนไลน์ทั่วโลกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมใหม่ล่าสุดที่เกมว่า Bless Global เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมระดับ สาม เอ นะครับ ดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้รูปภาพขึ้นมา นี่คือกลุ่มสมาชิกคนจริงที่เริ่มสร้างจาก หนึ่ง คนนะครับ เพื่อการซื้อขายและตลาดของเกมนี้เฉพาะเกมเดียวนะครับ เข้าได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยในส่วนของ Windows ยังไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ เขาเขียนว่า coming soon เพราะฉะนั้นรอดูติดตามว่าพรุ่งนี้จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมหรือไม่ ในส่วนของ Google Play iOS ดาวน์โหลดได้ปกตินะครับ คลิปเก่าๆ แอดมินบอกไปแล้ว ต้องบอกว่าคนลงทะเบียนเยอะมากกรอบสีแดงครับ จำนวนการลงทะเบียนคือ สองล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย คนณเวลาปัจจุบันก่อนเซิร์ฟเวอร์เปิด หนึ่ง วันนะครับผมกระเป๋า Pocket Wallet เราเข้ามาดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้ามา Wallet หลัก รูปภาพขึ้นมา นี่คือสแกน คิว อาร์ Code นี่คือโค้ดของแอดมินนะครับ ใครที่จะกรอกโค้ดสามารถกรอกโค้ดให้แอดมินได้เลยนะครับ เป็นกระเป๋า Wallet หรือชานชักชวนเพื่อนต่างๆ ก็จะได้ เอ็น เอฟ ที หรือสิทธิหรือเหรียญพิเศษตามที่เขาบอกไว้นะครับผม โอเค เราเข้าไปดูในส่วนของตัวเกมกันเลยนะครับ ไปกันเลย เข้ามาเรียบร้อยติดตั้งเสร็จขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วมันจะขึ้นบอกว่า ยี่สิบสาม เดือนหนึ่งวันที่สิบ ก็คือพรุ่งนี้เวลา สิบโมงเช้า จี ที เอ็ม บวกบวกแปด ตามกรอบสีแดงหมายความว่าแล้วทางประเทศไทยของเรานั้นบวกเจ็ดก็คือจะเร็วกว่า หนึ่ง ชั่วโมง หมายความว่าคือเปิดเวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ไม่ใช่เวลา สิบโมงนะครับ ผมเวลาประเทศไทยคือ เก้าโมงเช้า ตามรูปภาพที่แอดมินบอกไปคือเราอยู่เซิร์ฟเอเชีย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้นะครับ กดเข้ามามันจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม โซนก็คือ อเมริกา ยุโรป เอเชีย ให้เราเลือกคำว่าเอเชียกรอบสีแดงตรงนี้นะครับ จากนั้นกดเข้าเอเชีย ศูนย์หนึ่ง นี่นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ดูให้ดีอย่าเข้าผิดนะครับ ถ้าคนมันเยอะมากๆ อาจจะมีการเพิ่ม Channel หรือเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ย่อยมาไปเรื่อยๆ มี Smooth มี Busy Full Maintenance คือการปิดนะครับ ตอนนี้ปิด Maintenance อยู่นั่นเอง เรียบร้อยนะครับ จบไปแล้วสำหรับการดาวน์โหลดวันนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนการรับชมไว้ แล้วเจอกัน Open Beta พรุ่งนี้ เวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปตามเวลาประเทศไทยนะครับ ส่วนตัวแอดมินวันนี้ต้องขอตัวลาไปเก็บเลเวลก่อน สวัสดีครับ